ตามสายตามาเลยนะคะ ทุกท่านจะเห็นดอยเวียงค่ะ ดอยเวียงเนี่ยทำไมถึงเรียกว่าดอยเวียง ดอยเวียงคือเป็นเมืองหน้าด่าน นะคะ เป็นเมืองหน้าด่านสมัยหริภุญชัยค่ะ นะคะ แล้วก็มีเจ้าเมืองปกครองนะคะ แล้วก็สิ่งที่โดดเด่นของดอยเวียงเลยคือสรงน้ำพระธาตุแต่ก่อนดินเนี่ยแดงแดงชาวบ้านก็ต้องไปสรงน้ำพอกลับมาตัวแดงนึกว่าคนแอฟริกาค่ะนะคะ คนก็ตกใจนึกว่าผีตัวแดงมานะคะ โดนดินแดงนะคะ โอเคนะคะดินมันสีแดงมันไม่มีปูนไงแม่ มันก็เป็นดินแดงเหมือนล้อเกวียนเทียมเกวียนไปฝุ่นมันก็ตลบไงนะเหงื่อไข่ไข่ย้อยดินมันก็เกาะเกาะเกาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนดินพอกหางหมู นะเจ้า ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินอ่างเก็บน้ำแม่ทีหรือเปล่าคะเคยได้ยินไหมคะ อ่างเก็บน้ำแม่ทีเนี่ย ถ้าดิฉันพูดได้คือขนลุกตลอดเลย ทุกท่านทราบไหมคะ ว่าใครเป็นคนริเริ่มในการสร้างอ่างเก็บน้ำแม่ทีคะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ท่านทรงเล็งเห็นนะคะว่าที่เนี่ย แห้งแล้งทุรกันดารชาวบ้านเรียกว่าอีสานแห่งเมืองลำพูน อยู่ดีๆ ชาวบ้านไม่รู้เลยค่ะ มีรถตำรวจนำมา รถจี๊ปมา พระเทพเสด็จ ชาวบ้านไม่รู้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็ไปดูณสถานที่ตรงนั้นเป็นพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 เราก็ต้องบอกว่า ยกท่านไว้เหนือหัวเลยนะจ๊ะบ้านทีก็ได้เห็นไหมคะท้องนาเขียวชอุ่ม ป่าไม้กลับคืนมาด้วยพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แต่ก่อนนั้นดอยตรงเนี้ย เนียนเลยค่ะ เพราะว่ามีการทำสัมปทานป่า จะเห็นได้ว่าป่าของบ้านที่เนี่ยเป็นต้นไม้เล็กๆ แต่ถ้าไปทางแม่กำปอง ต้นไม้เขาจะใหญ่นั้นมันสูงไปยาก แล้วที่เนี่ยเขามีหมู่บ้านเลี้ยงช้าง เขาก็จะเอาช้างอ่ะไปขนซุงขนอะไรมานะคะ หนูขอวกกลับมา เมื่อกี้ไปไกลไป ตรงนี้บ้านแพะเนี่ยค่ะ เดิมทีเนี่ย มีพ่อหนานปัญโยกับแม่อุ้ยขา เดินทางรอนแรมมาไกล เห็นว่าสถานที่แห่งนี้ เหมือนบ้านตัวเอง หรือ ตรงนั้นคือว่าจำหง บ้านจำหง สมัยก่อนบ้านที่เรียกบ้านจำหง บ้านจำหงนะคะ แล้วก็ติดติดกันมา ถ้าคนโบราณถามพี่น้องชาวไทยลื้อเนี่ยเขาจะบอกอยู่บ้านในบ้านจำหง บ้านจำหง ก็คือ ในเมืองเลยของ12 ปันนาคือเมืองเชียงรุ้ง สำเนียงของไทลื้อของบ้านธิเนี่ย จะเป็นสำเนียงคนไทลื้อที่อยู่ในเมือง ชอบเลี้ยงไก่ ทุกหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นพะเยา เชียงใหม่ ลำปาง เปิ้นจะมีบ้านเก๊าของเปิ้นหมดที่สิบสองปันนา แต่บ้านธิไม่มี พอกลับไปสืบดูกลายเป็นถนนหนทาง กลายเป็นทางด่วน ไม่เหลืออะไรเลย เหลือไว้แต่ความทรงจำและกลับมาที่นี่ ข้าพเจ้าชาเดได้เล็งเห็นคุณค่าแห่งของชาวไทลื้อบ้านธิ ชาเดก็ได้ลงทุนลงแรงสรรสร้างสถานที่แห่งนี้ด้วยน้ำพักน้ำมือของตัวเอง จินตนาการว่าสถานที่แห่งนี้แหละ น่าจะเป็นแหล่งต้อนรับแขกแก้วผู้มาเยือนได้ ก็ทำได้สำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะคะ สถานที่แห่งนี้ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านนะคะ จริงๆ ด้านบนนะคะ จะเป็นมินิพิพิธภัณฑ์ผ้าทอไทลื้อ แต่วันนี้หนูขออนุญาตไม่เปิดให้ชมนะคะ เพราะว่าแขกเยอะเกินไปแล้วหนูจะอธิบายไม่ถูกนะคะ วันหลังถ้าท่านมีโอกาสเชิญมาแอ่วได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังคำศัพท์ของชาวไทลื้อที่อยู่ด้านขวามือของดิฉัน ตอนนี้หายไปไหนแล้วคะ คุณ